นี่เราอยากมาแกะ เปิด นี่
ว้าว ทำไมหัวฟูอย่างนี้ล่ะคะ
ก็หัว
เยลลี่ไข่ดาว
เยลลี่ไข่ดาว
ว้าวน้องญาญ่ามีเยลลี่ไข่ดาวด้วยนะคะ
แม่เก็บตอนไหน
เพิ่งสั่งมา
แม่มาเก็บตอนไหน
ใน Lazada สั่งมากินเองนะคะ ไหนเอ่ยไหนเอ่ย แกะยังไงคะใช่ ค่อยๆเอาซ่อม นะขึ้นมา ว้าว
ที่ผัดกะเพรา
อุ้ย
อุ้ย
ดีนะเนี่ยห่อซีลมา
อุ้ยมีนี่ด้วย
อีกทำหลุดมือก็ไม่เป็นไรขั้นตอนนี้
นี่ผัด
นี่กระทะ นี่เป็นตะหลิวนะคะ
อุ้ยมันดุยดุยดุย
มีผงด้วยมีผงป๊อปแปะมาให้ด้วยนะเนี่ยเห็นเขาบอกมีผงป๊อปแปะด้วย
ก็จะใส่เกลือเข้าไป ใส่เกลือเข้าไป
ไหนเอ่ยน้องญาญ่าจะได้กินไหม
จะได้กิน
ได้กิน
หนูจะ
โอ้โห
แกะกันเลยนะ
แกะกันเลยนะ
มันจะใส่เกลือเข้าไปหน่อย
นี่นั่งแม่จ๋า โอเค เดี๋ยวนะ ยังไงแกะแบบนี้
ไป
เราจะมาทำการแกะกันเลยว้าว
ว้าวว้า
ดูดูดูเปียกเปียก
ว
เปียกนั่น เปียก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเป็นแบบมันจะ เป็นมีน้ำด้วยนะ เปียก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 มีน้ำด้วยนะมันเปียก มันก็จะเป็นแบบ
อุ้ย
หอมหอมเนาะ ว้าว
เลื่อนเนาะ ใส่เกลือ
ใส่เกลือ แม่ล้างมือก่อนแป๊บนึงนะ
นะคะทุกคนนี่เลยไข่ดาวอยู่มันจะแบบได้เลยได้เลยนะทุกคนนี่ ได้เลย
โอ้เด้งดึงดึงเลย
ใช่ค่ะ อร่อย
อร่อย
แม่มาชิมแล้วมันอร่อย
เอาผงปอแปะใส่เลยนะ
นี่จะผัดกะเพรา ก่อน
หวายจับมือข้างนึงก็จับนี้ด้วย จับหูกระทะไว้ด้วยค่ะ
ใส่เกลือเข้าไป
น้องญาญ่าบอกอยากกินเยลลี่ไข่ดาว แม่ก็เลยลองสั่งมาให้กินดูว่าเป็นยังไง
แม่
ดูนะผงปอแปะนะ
เทเลย
เทดูสิ
โอ้
อุ้ยมันมีเสียงด้วยนะเทลงไปอ่ะเนี่ย อุ้ยอุ้ยเหมือนทำไข่ดาวเลยเสียงเหมือนไข่เจียวอ่ะ ปังปัง โอ้ ไม่ยากใส่ อุ้ย อุ้ยเจ๋งอ่ะ
ผัดดีกว่า
คนคนคน เสียงเหมือนทำไข่เจียวจริงๆเลยอ่ะ เหมือนทอดอยู่บนเตาแก๊สจริงๆเลยอ่ะ ได้ไหมคะหมดแล้ว เอามือจับกระทะไว้ด้วยค่ะว้าย โอ้กระเด็นจริงอ่ะ โอ้โห กระเด็นจริง
จะกินเลย
แตกเหมือนแบบเหมือนเราทำไข่เจียวใส่น้ำมันเลยอ่ะ
จะกินเลย
โอ้โห
อุ้ยต้นขาแล้ว
เป็นไงคะดูสิมันร้อนไหมไม่ร้อนนะแต่ว่าเสียงมันได้อุ้ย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 ค่อยๆค่อยๆ เราต้องยกกระทะขึ้นไปด้วยค่ะ ยกกระทะขึ้นไปกินด้วยค่ะ อือหือ อุ้ยมันจะหกจับดีๆค่ะ เสียงเหมือนเลย อุ้ยหกหมดแล้วนี่ ว้าว ดูสิอร่อยเหาะเลย เขาเรียกว่าอร่อยเหาะเดี๋ยวแม่เอาส้อมมาให้ดีกว่าเนาะ เอาส้อมไหมอ่ะ
มาผัดก่อน
เอาพัดพัดพัด
เอาผัดเสร็จแล้ว
พัดเสร็จแล้ว
ซุปแปะ
เสียงปอแปะเลยอะไหน แม่ดูสิคะ
แม่หน่วยกิน เดี๋ยวกิน
ลองชิมดูเนาะ
ชิมดู
ชิมดูซิเป็นยังไง ว้าว ไหนเยี่ยมยกมือมาฝั่งนี้ ถอยออกอีกนิดนึงเพื่อนไม่เห็นเลยว้าว
กิน
อุ้ย
ก็ได้ใส่ตาหนู
กระเด็นใส่ตาเลย โอ้โห มันก็จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆนะทุกคน
มันอาจจะกินได้หมดเลยกินให้หมด
กินให้หมดเลยอะค่ะ ไม่เราก็ไม่กินหมดเราก็กินวันละ1ชิ้นก็พอเพราะว่าขนมมันทำให้เราเป็นยังไงคะ
ลองกินอันนี้ก่อน ตัวเล็ก
ตัวเล็ก เราต้องกินข้าวเยอะๆของที่มีประโยชน์เยอะๆขนมกินได้แต่ว่าห้ามกินเยอะ
ตัวมันจะตัวเล็ก
โอเคไหมคะ เดี๋ยวมันจะตัวเล็ก อ่ะ กระทะนี้ก็เอาไปเล่นขายของได้อีกโอเคไหมคะ นี่มีไข่เหลืองไข่เหลืองไข่เหลืองยังไม่หมด อร่อยจังอันนี้เดี๋ยวไปล้าง เดี๋ยวถอยออกก่อนนะคะตรงนี้เดี๋ยวแม่เอาผ้ามาเช็ด อร่อยไหมคะบอกเพื่อนๆสิ อร่อยมากเลยค่ะ อย่าลืมกดติดตาม